L678020 นี่บริเวณรางรถไฟนะครับ รางรถไฟ ของจังหวัดพะเยา เห็นสองข้าง นี่ครับ แนวยาวไปถึงสุดลูกถึงไปสายฟ้าแรงสูง เห็นหลัก แดงๆนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งด้านหลัง ของถนนเหมือนกัน <coughs> ฝั่งด้านโน้นก็มีเหมือนกัน ฝั่งนู้นก็มีนะครับ มีอยู่ ตรงไปทะลุนู่น จากจุดแนวทางรถไฟไปอีกแนวทางหนึ่ง ระยะทางประมาณ อีก 5-6 กิโลไปทะลุอีกแนวเส้นทาง ซึ่งผ่านถนน นี้ไปอีกประมาณ อีก 5-6 โล ทางรถไฟจะไปทะลุ อีกเส้นทางหนึ่ง ซึ่งผ่านแนวทุ่งนา แนวสายไฟฟ้าแรงสูง ตลอดระยะทาง นี่เป็นถนนเลี่ยงเมืองถนนบายพาสของจังหวัดพะเยาเส้นทางแรกนะครับ ซึ่งทำได้ไม่นาน ก็มีการเสียหายเกิดขึ้นนะครับ ยังไม่ถึง2 ปีเลยนะครับ ความเสียหายก็เกิดขึ้นละ เนื่องจากรถบรรทุกหนักหรือว่าเนื่องจากสเปคของถนนไม่ได้ตามที่ การบรรทุกนะครับ ถนนก็เสียหาย คราวนี้เราจะไปถึง ทาง รถไฟเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่ไปอีกประมาณสัก3 กิโล 3 กิโลก็จะถึงแนวทางที่ รถไฟทะลุมาเส้นทางนี้นะครับเราจะมาดูระยะสั้นๆให้เห็นแนวทางเห็นที่เสาแนวเสาไฟฟ้าแรงสูงทะลุมาตรงนี้นะครับ จากจุดเสาไฟฟ้าแรงสูงต้นนี้นะครับ ไปข้างหน้าประมาณสัก300 เมตรนะครับ นี่ครับระยะเสาทางซ้ายมือขวามือนะครับเสาไฟส่องสว่างถนนนะครับ ถึงจุดถึงพุ่มต้นไม้ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือ จะเป็นบ้านจัดสรรเพิ่งทำใหม่ นะครับด้านซ้ายเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับ นี่ก็คือบ้านสีเหลืองแนวนี้โดนหมดเลยครับ
แนวนี้ถูกเวนคืนหมู่บ้านจัดสรรได้ถูกเวนคืนหมดเลย
ซึ่งเขาเพิ่งสร้างเสร็จมาปีหน้าหมู่บ้านนี้ทั้งหมู่บ้านน่าจะโดนทางรถไฟหมด ตรงเสาไฟฟ้าต้น นี้นะครับจะเป็นแนวทางรถไฟและทะลุไปทางนี้นี่คือมีป้ายบอก บ้านด้านซ้ายมือขนนก็โดนด้วยนะครับ ก็โดนด้วย น่าจะแนวถึงบ้านหลังนี้ด้วยฮะถึงแนวเสาไฟฟ้าแรงสูงน่าจะโดนหมดเลยครับ
แนวบริเวณนี้ถูกเวน
ก็มีการเวนคืนให้ชาวบ้าน
200 เมตร
แนวเขตในระยะตั้งแต่200 เมตรจนถึง500 เมตรแล้วแต่จุดไหน แผนที่เวนคืนบริเวณเส้นทางรถไฟ มีแนวเขตบางจุดก็200 เมตรบางจุดก็300 เมตร บางจุดก็350 เมตรพูดง่ายๆ200 เมตรจนถึง300 เมตรระหว่างแนวทางรถไฟถ้าเป็นสถานีรถไฟอาจจะ300ถึง500 เมตรสองข้างทางนะครับ ช่วงเส้นทางนี้ผ่านจังหวัดพะเยาก็มีหลายสถานีโดยคำสั่ง ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ เรื่องการเวนคืนและ ให้ค่าใช้จ่ายเวนคืนที่ดิน พวกต้นไม้ยืนต้นสิ่งปลูกสร้างที่ดินอสังหาริมทรัพย์ สามารถ เวนคืนได้และชดใช้ค่าเป็นเงินผ่านหมู่บ้านผ่านโรงพยาบาลสถานีตำรวจ แล้วแต่จุด ส่วนอนาคต จะสร้างกำหนดเมื่อไหร่นี่ก็คอย ดูกันต่อไปครับว่าทางรถไฟ ที่พะเยาจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับในอนาคต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องNACHUNDUด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆต่อไป กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ